สวัสดีท่านผู้ชมครับผมคือการเล่นคือการคุณจีซีเคทีวีนะวันนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษก็คือพี่ชายผมเอง เรามาเริ่มกันเลยนะในเรื่อง Minecraft Imagine นะฮะมาเลย โอเควันนี้จะพูดเร็วๆเลย ไม่เป็นการเสียเวลามากๆนะฮะโอเคเรามาเลย ทำอะไรดีวันนี้ ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อย และนี่คือ skin ของผมนะ Minecraft ทุกเกือบทุกเวอร์ชันที่เป็นในโทรศัพท์นะมันจะเปียด แกมีไอ้นี่ฉันมีไอ้นี่แล้ววันนี้เราจะมาเปิดโหมดซอมบี้กันนะฮะ หนึ่งสองสามโอเค ปิดโหมดปลอดภัยมาเปิดโหมดซอมบี้
What?
มันช่างดีชุงชุง โอ้ยโอ้ยอะไร มีซอสนะเว้ย
ว้าเด้งออก
โอ้โอ้โอ้ย
เดี๋ยว เก็บก่อน
โอเค ต่อแล้วโอเค เรามาเริ่มกันต่อเลยนะ โอ้ย โอ
วาย
้ย
What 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 what
อ้าบ้านหนู
what what what
บ้านหนู
อืม
มา เอ็ดมา
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูบ้านกันโลกนะ
โอเคมีผมดูอะไรกินทาโร่มาริโตโฟเซ่ ระหว่างนี้ผมจะไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วกัน เปิดซอมบี้แล้วจะเป็นยังไงเลือดก็น้อยแล้ว พี่ชายคนเดียวอ่ะ ก็คือเราไม่มีแกะแล้วก็ต้องหา ไอ้พวกใยแมงมุมนะฮะ มาเยอะๆมาในการแบบมา
ไม่มีหีบหรือว่าอะไร Imagine อะไรโคตรน่าเบื่อ
เอาหีบเหรอ
ไม่มีของเนี่ยไปแล้ว
เฮ้ยอย่าไปเลยไปหาไม้จ้ะ ไม้ไม่มีเลยเอานี่ขวานไป
ขอต่อกัน part 2นะครับ
เฮ้ยอย่ามั่วจ้ะ
นี่
นี่บ้านสามแล้ว
ตืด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 
นี่บ้านสามเลยนะฮะ เย็นนี้มีซอมบี้โอ้ยอ้าเล็ก เล็ก เล็ก โอเคเริ่มได้แล้ว ไปหาต้นไม้กันเยอะๆเรามาตัดต้นไม้กันนะฮะ ขุดขุดขุดตุ๊กตุ๊กตุ๊กขุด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 ตุ๊กตุ๊กตุ๊กขุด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  ได้เยอะเลย ขุดเยอะเลยสองสามอัน
ต้นไม้โต
โอเคหมดต้นนี้หมด เรามาต้นต่อไปกัน คนต่อไปใครเป็นผู้ตัดสินนะ ก็สงสัยวันนี้ทำไมผมไม่แนะนำตัวเหมือนทุกวันก็คือ วันนี้อากาศเจ็ดออกไม่ค่อยดีนะฮะก็คือพี่กันที่เคย
เอาเฮ้ย
มาคอมเมนต์ในภาคที่หนึ่งในภาคแรกนะฮะ อยู่โรงเรียนเดียวกับผมนะฮะคราวนี้เขาบอกพี่ผมว่า บ่นยังไงไม่รู้บ่นนู่นบ่นนี่ผมก็เลยไม่ทำเรื่องที่เขาบอก <coughs> หรือภาพจะไม่ชัด เพราะมันเป็นอย่างนี้ นะฮะผมไม่ได้ใช้คอมนะฮะ ก็ขอประทานโทษด้วยนะฮะพี่กันฮะ ผมเข้าใจกันนะครับพี่กันเข้าใจตรงกันนะฮะผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะพี่กัน โอเคนะฮะ และทำไม intro ของผมถึงไม่เทพ เพราะ ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมเทพผมไม่ได้ใช้คอมผมไม่ได้ใช้อะไรทั้งสิ้น ผมแค่ทำง่ายๆเรียบๆง่ายๆเพราะผมไม่มีการเพราะผมเปิดไฟล์ไม่เป็น โอเค ผมจะบ่นแค่นี้เลยครับ มาจะบ่นแค่นี้จริงๆอยากบ่น
และขอจบคลิปเพียงเท่านี้
เฮ้ย อย่าพึ่งสิ
ต่อกันใน part
อย่าพึ่ง
3.5 นะครับ
อย่าพึ่ง
เพราะมันจะฉายเร็วเพราะผมอยากดูการ์ตูน
กระตูนเรา
เฮ้ยไอ้หมา
เฮ้ยมา สวัสดีครับมาเย้มืดแล้วต้องรีบหา skeleton เลย
เดี๋ยวจะล่อมันมานะ
มา อะไร หมาตามแล้ว
ไม่จะล่อมันมา
กลับบ้านก่อนเด้อไม่มีประตู
ไอ้
เดี๋ยวครับไม้แป๊บหนึ่ง
ไปเร็วลีกลีกลีก
เอ้ยไว้กลับบ้านแล้วไว้ กลับบ้านแล้ว
โอ้ดีใจดี
หมาอยู่ไหน โอเคหมาไปแล้วคืนนี้มีซอมบี้
หมาหายตาแดงแล้วนะครับ
มันแน่ๆ
หมาหายตาแดงแล้วนะครับ
ทำไมเลือดไม่เพิ่มวะ ทำไมอ่ะ
ไอ้หมาน้อย
โอเค เราต้องรีบแล้ว
อุ้ยเด้เด้มันไม่กัดนะเนี่ย
ประตูสองใบ
ขอโทษครับหมาน้อย เดี๋ยวว่าหายตัวมัน
ประตูสองใบ นี่จะไปกวนหมาทำไมอ่ะ หมามันอยู่ดีๆอ่ะ
What? วิ่งมาแล้ว
ตอนนี้เรามาดูการแข่งขันระหว่างหมากับคนนี้ตอนนี้คนใกล้จะถึงแล้ว
วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว
นะฮะ
วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ววิ่งกระโดดเท่ากับเร็ววิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว
ตอนนี้ ตอนนี้
วิ่งวิ่ง ไม่ได้แดกไอ้หมา
มันจะมีใจตามนะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมว่าเอง อย่ามายุ่ง
เฮ้ยอย่าฆ่า
ไม่ทันแล้ว
อืม
หมามันจะมาฆ่าแก อุ้ย
เดี๋ยวข้ามไปได้
คือนี่มัน
ควบคุมสถานการณ์ได้
ควบคุมสถานการณ์ถึงตาย
โอ้ยตายเลยครับขอโทษ
โอ้ยเร็วๆ
ขอโทษครับขอโทษทีครับขอโทษทีครับขอพักสักนิดนึงนะครับขอพักตาย
พักดูโทริโก เจออะไร
หัวที่ครับ
โทริโก
ข้างหัวที่ครับ
เอ้ย
ขอดูดูกดเสียละ
โอ้ยอะไร เราเล่นกันอยู่อ่ะ ดูทำไม อยากบ่นต่อไงไม่รู้ อารมณ์มันเคร่งเครียดเครียด อารมณ์มันเครียดอารมณ์มันเคร่ง อยากจะบ่นเว้ย ค่อยต่อคลิปหน้าบ่นกันอีกจะสร้างคลิปโดยเฉพาะคลิปบ่นเลยเฮ้ยมาอ่านว่าผมได้อย่างนี้โอเคแล้วมาตั้งตั้งตั้งสไลด์เอาไปสไลด์ใส่ what ซอมบี้ อุ้ย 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 อุ้ยต้องรีบไปปิดทางแล้ว อุ้ยเสียวโซนนี้เสียวมากเลยเสียว เสียว เสียว โอเค เตรียมดับไปเลยข้างล่างนี้มีแน่ โอ้ย เสียวมากตอนนี้ ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้ได้ทำการเปิดตัวมาแล้ว โอ้ย โอ้ creeper skeleton อะไรบางครบเลย เรายังไม่เทพเรายังไม่พร้อมเฮ้ย มันเครียด เครียดเอ้ย ผมหาโปรแกรมดีๆไม่เจอใครมีโปรแกรมที่มันไม่ต้องรู้ คลิปหลายคลิปแบบดีๆ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ข้างล่างนี้นะฮะ โอ้ย ผมละเครียดเครียด ผมพี่อยู่หน้าบ้านแล้ว ไม่แกไม่ได้เด็ก แกไม่ได้กินฉันหรอกวู้ฮู้แกไม่ได้กินฉันหรอกวู้ฮู้ ถึงใกล้ถึงแล้วใกล้แล้วโอเค อุ้ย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  โอเคมันทำการเดทไปแล้ว แล้วเรามันเริ่มกันเลยเราไม่เริ่มอะไรทั้งสิ้นเราจะอยู่แต่ในบ้านนะอยู่ในขบวนนะ โอ้ยแบตไม่หัวใจฉันเหลือสองครึ่ง อีกสองครึ่ง อีกสองครึ่งนะ อีกสองครึ่งนะ เริ่มกันสักทีสิ พอก่อน มาเริ่มกันต่อ
ใช้ที่ มีความสุขนะครับ
ระวังตายเห็นซอมบี้อยู่
ช่างหัวนะครับ ไอ้หมาน้อย ฉันจะลากแกมาฆ่าแกให้ได้
หมาน้อยจะทำไมอ่ะ โอ้ย โอ้ย skeleton ลงลอยฟ้า ไม่อี เย้ ตายเพราะไม่ตาย ตายเพราะโดดตึกตาย ตายเพราะไม่ตาย ตาย ตาย ผมจะไม่ทำการปิด ความอดทนผมมีน้อย แต่ผมก็จะไม่มีวันปิด เฮ้ยอยากบ่นนะ ทีทำคลิปบ่นทำคลิปบ่นโดยเฉพาะเลยดีกว่า
เออแล้วก็พอแค่นี้แหละ
อย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง10 นาทีแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเราต้องหาของให้ครบก่อน โอ้ยอยู่ไหนอะ I am item ไอ อา ชีวิตของฉันอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวถ้าผมได้ของเสร็จผมจะต้องขอจบคลิปเลย แต่นี่ยังไม่ถึง เอ้ยปิดทำไม โอ้ย โอ้ย เลือดกาย
ช่างหัวจะฆ่าต่อ
ว้ายอย่า ไม่ ไม่ ขอร้อง ขอร้องเกมจะตายแล้ว โอ้ย
ของ มัน
ไอ้จะขึ้นไม่เอาของ
ทำไมผมจะหาไม่เจอของอ่ะ
ก็ของมันแรกไอ้ตกตายไง ของมันอยู่ที่ฉัน โอ้ย creeper spider ซอมบี้โอ้ย โอ้ย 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 ไม่
แล้วก็อยู่ที่
โอ้ย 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 รีบเร็ว รีบ เลือดลด5เหลืออีก5 5ลบ5เท่ากับ5วันนี้จะมาสอนอังกฤษ นิดเดียววอ image ภาพพจน์ แค่นี้แหละ นิดเดียว image ภาพพจน์
ในของไม่มีเลย
ต้องรีบขึ้นนะ โอ้ย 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 ของคงไม่หาย
ของก็ไม่เห็นมีเลย
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วย
ใช่แล้ว
อ้าว
โอ้ย แล้วก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะครับ
โอเคครับนั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ